ครับผม สวัสดีครับ บ่าวสงกรานต์ครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆ เนาะ เลิกงานมานะครับ เลิกงานมาจั่งได้มาอัดคลิปครับ มันบ่มีเวลาเนาะ เลิกงานมาจั่งได้มาอัดคลิปอัดหยัง ถ้ามีเสียงลมเสียงหยังก็อย่าว่ากันนะครับ ว่ายามแลงนี่ทางภาคเหนือลมแฮงครับ ลมแฮง อาจจะมีเสียงลมเสียงหยังเข้าแหน่เนาะ ครับผม มื้อนี้ผมสิมาเว้า <coughs> เรื่องค่าแรงนะครับ สิมาเว้าให้ฟังมื้อนี้ อันที่จริงนะครับ ผมบอกก่อนเนาะ ผมบอกก่อน ผมในใจเนาะ ในใจผมบ่ค่อยอยากเว้าเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าจั่งใดล่ะ คือว่าถ้าเว้าไปแล้วนี่ ผมย้านแบบว่ามันมีประเด็นดราม่าขึ้นมานะ คือว่าคนแบบว่าเป็นยูทูบเบอร์หลายๆ คนที่มาเฮ็ดงานอยู่อิสราเอลนี่ เฮ็ดเกี่ยวกับเรื่องนี้ออกมานะครับ แล้วก็มีแบบว่าประเด็นดราม่าออกมาตามมาทีหลังจั่งซี้เนาะ ในใจผมก็บ่ค่อยอยากเว้านะครับ ผมต้องบอกก่อนเลยว่าอันนี้เป็นความคิดของผมเนาะ เป็นความคิดของผมที่ผมคิดว่ามันน่าสิเป็นแบบนี้จั่งซี้นะครับ มันเป็นความคิดของผมนะครับ บอกก่อนนะครับ คือว่า 2-3 มื้อว่าหั้นนะครับ 2-3 มื้อว่าหั้น ผมได้ย่างไปเล่นแคมป์ข้างกันนี่เนาะ ย่างไปเล่นแคมป์ข้างกันนี่ บัดทีนี้ผมไปพ้ออ้ายผู้หนึ่งครับ ซึ่งเพิ่นก็เพิ่งมาคือกันกับผมนี่ล่ะ มาไล่ๆ กัน เพิ่นมาก่อนผมอยู่ดอก เพิ่นอยู่กลุ่ม 7 นะครับ บ่าวสงกรานต์อยู่กลุ่ม 8 เนาะ ลาวอยู่แคมป์ข้างๆ ผมนี่แหละ อยู่แคมป์ข้างกัน ผมก็เลยย่างไปเล่นนำลาว ลาวก็บอกผมนะครับ บอกผมว่า ข้อยอยากให้เจ้าทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องค่าแรงในประเทศอิสราเอลหน่อย ลาวว่านะครับ อยากให้ผมนี่เว้าพวกค่าแรงค่าหยังให้พี่น้องคนกำลังสิสมัคร หรือคนกำลังสิมาใหม่ฟังแหน่นะครับ ว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ เรื่องค่าแรงนะครับ อันนี้จากตามที่ผมรู้ จากตามที่ผมแบบว่าถามคนเก่าที่เขาอยู่นะครับ ถามคนเก่าที่เขาอยู่ แล้วก็คนต่างภาคนะครับ จั่งผมอยู่ภาคเหนือจั่งซี้เนาะ จั่งภาคเหนือนี่หลายคนก็สิคิดว่า ค่าแรงภาคเหนือนี่ได้หลายนะครับ ค่าแรงภาคเหนือได้หลาย แปลว่าได้หลายกว่าภาคอื่นอิหยังประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งความเป็นจริงแล้วมันก็บ่เสมอไปนะครับ มันก็บ่เสมอไป มันก็แบบว่าตามหม่องคือกันครับ ตามหม่องคือกัน บางหม่องก็ได้น้อย บางหม่องก็ได้หลาย อิหยังจั่งซี้นะครับ ซึ่งเอาง่ายๆ เอาง่ายๆ นะครับ เอาง่ายๆ ขนาดหม่องผมอยู่นี่ มีอยู่สามแคมป์ สี่แคมป์ข้างกันนี่ มีอยู่สามแคมป์ สี่แคมป์ข้างกันนี่นะครับ ยังได้ค่าแรงบ่ส่ำกันเลยนะครับ ได้ค่าแรงบ่ส่ำกัน ถ้าสิมาถามว่าค่าแรงดีบ่ อิหยังจั่งซี้บ่นะครับ คือมันเบิ่งองค์ประกอบอย่างเดียวบ่ได้ครับ เข้าใจบ่ คือมันเบิ่งองค์ประกอบอย่างเดียวบ่ได้ มันบ่แม่นว่าตั้งแต่เราสิเบิ่งตั้งแต่ว่าค่าแรงแต่ละมื้อเราได้เท่าใด จั่งซี้เนาะครับ เขาได้ค่าแรงเท่านี้ ผู้นั้นก็ว่า โอ้ คือดีแท้ คือได้ค่าแรงหลายแท้นะครับ มันมีองค์ประกอบหลายๆ อย่างเล็กๆ น้อยๆ หักบั่นทอน ตัดนั่นตัดนี่ หักนี่หักนั่น หักไปหักมา มันสิอยู่ประมาณส่ำๆ กันล่ะนะครับ อยู่ส่ำๆ กัน ประมาณส่ำๆ กันนะครับ คือว่า <coughs> ผมสิบอกก่อนว่า สำหรับคนที่กำลังสิสมัครมาใหม่นะครับ สำหรับคนที่กำลังสิสมัครมาใหม่ หรือกำลังสิเดินทางมานะครับ หรือกำลังสิเดินทางมา ตามข้อกฎหมายแล้วนี่ ตามข้อกฎหมายแล้ว ชั่วโมงเวลาเฮ็ดงานของเรานี่ก็คือ 8 ชั่วโมงต่อมื้อนะครับ 8 ชั่วโมงต่อมื้อนะ ที่เขาเจ้าว่าป๊อก 8 ป๊อก 9 นั่นล่ะ คือว่ามันเป็นศัพท์นะครับ มันเป็นศัพท์ที่อยู่นี่ อยู่ประเทศอิสราเอล มันเป็นศัพท์ของเขาเจ้าว่า โอ้ เห็นเขาเจ้าเลิกงานเร็ว เอ้า มื้อนี้คือเลิกงานเร็วแท้ โอ้ ป๊อก 8 ครับ มื้อนี้ป๊อก 8 โอ้ มื้อนี้คือเห็นเลิกงานค่ำแท้ โอ้ มื้อนี้ป๊อก 9 อิหยังประมาณนี้เนาะ ป๊อก 8 ป๊อก 9 นี่ ผมสิอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ เนาะครับ ป๊อก 8 นี่หมายถึงอิหยัง ป๊อก 8 หมายถึงว่าชั่วโมงเฮ็ดงานเราแต่ละมื้อ มื้อหนึ่งเราเฮ็ดงาน 8 ชั่วโมง เราสินับตั้งแต่ชั่วโมงเราเข้างานนะครับ สมมุติว่าเจ้าเข้างาน 6 โมงเช้าจั่งซี้ เจ้าเข้างานตี 5 ครึ่ง 6 โมงเช้าจั่งซี้เนาะ เราสิไล่ไปจาก 6 โมงล่ะ 6 โมง เราไล่ไป 7 โมง 8 โมง 9 โมง 10 โมงเราพักนะครับ 10 โมงเราพัก พักกินข้าว พักเที่ยง 10 โมง เราสิลงงานอีกเทื่อหนึ่งประมาณ ห่าลางหม่องก็ลงงาน 10 โมงครึ่ง จั่งหม่องบ่าวสงกรานต์อยู่ เข้างานตี 5 ครึ่ง ลงงาน 10 โมงครึ่งนะครับ ประมาณนี้ มีเวลาพักครึ่งชั่วโมงกินข้าวนะครับ พักครึ่งชั่วโมงกินข้าว บัดทีนี้ของผมนี่มันสิไปเลิกประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับ บ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย 2 ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นี่คือป๊อก 8 นะครับ เราเฮ็ดงานตามเวลา 8 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงนี่คือป๊อก 8 นะครับ บัดทีนี้ป๊อก 9 ป๊อก 9 หมายถึงนี่ ป๊อก 9 นี่หมายถึงว่าเราได้โอ 1 ชั่วโมงนะครับ เราได้โอ 1 ชั่วโมง ได้โอ 1 ชั่วโมง เราก็บวกไป ตามข้อกฎหมายแล้วนะครับ ตามข้อกฎหมายของประเทศอิสราเอลแล้ว ตามที่ผมได้ศึกษามาจากที่กรมแรงงานเขาบอกเนาะ ว่า ประมาณว่าเฮ็ดงานแต่ละชั่วโมงนี่ ชั่วโมงหนึ่งนะครับ เราสิได้อยู่ 29 เช็คนะครับ 29 เช็ค หรือ 29 กว่าๆ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ประมาณ 29 กว่าๆ ถ้าคิดออกมาแล้วมันก็สิได้อยู่ ประมาณ 100 กว่านะครับ 100 กว่า ก็ไปลองบวกลบคูณหารกันเองนะครับ เรื่องตัวเงินนี่ ลองไปบวกลบคูณหารเอง เอา 8 ไปคูณ 29 มันก็สิได้จำนวนเงินเชเกลออกมานะครับ มันก็ได้เป็นจำนวนเงินเชเกลออกมานะครับ ว่าเราได้เท่าใด แล้วถ้าอยากรู้ว่าเป็นเงินไทยเท่าใด ก็เอาจำนวนที่คิดออกมาเป็นเชเกลแล้ว ลองเอาไปคูณ 10 เบิ่งนะครับ ลองเอาไปคูณ 10 เบิ่ง ว่าเรทเงินตอนนี้มันก็เรทเงินดีอยู่นะครับ เรทเงินดีอยู่ เรทเงินอยู่ที่ประมาณ 10 บาทนะครับ ประมาณ 10 บาท 1 เชเกลคือ 10 บาทไทยนะครับ 1 เชเกลคือ 10 บาทไทย สมมุติว่าได้ 100 ต่อมื้อ <coughs> นะครับ เอาสมมุติว่าเราได้ 100 ต่อมื้อ คิดเป็นเงินไทยมันก็ได้อยู่ประมาณ 1,000 นะครับ แต่ว่าเราลองเอา 29 ไปคูณ 8 แล้วก็เอาจำนวนนั้น จำนวนเชเกล เอาไปคูณ 10 เบิ่งนะครับ มันสิได้จำนวนเงินไทยออกมานะครับ โดยนะครับ เดี๋ยวผมสิเว้าให้ฟัง โดยหลายพื้นที่ โดยหลายพื้นที่ บ่ว่าภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้นะครับ เหนือกลางใต้ มันสิได้บ่ส่ำกันนะครับ บัดนี้มันสิได้บ่ส่ำกัน ตามข้อกฎหมายแม่นอยู่ครับ ตามข้อกฎหมายแม่นอยู่ว่าเราได้ 29 เชเกลนะครับ แต่ว่าพอเรามาเฮ็ดงานแท้ๆ แล้ว เรามาเฮ็ดงานอีหลีแล้ว ห่าลางเทื่อ ห่าลางหม่องก็บ่ถึงครับ อันนี้คือความเป็นจริงอีหลีนะครับ อันนี้ความเป็นจริงอีหลี เท่าที่ผมรู้มาเด้ เท่าที่ผมรู้มา คือว่าทางภาคใต้กับภาคเหนือเนาะครับ มัน เอา บ่ว่าแต่ภาคละ บ่ว่าแต่ภาคละ เอาอยู่ใกล้ๆ กันนี่ก็ได้บ่ส่ำกันนะครับ ก็ได้บ่ส่ำกัน บ่ต้องไปคิดว่า ถ้าเกิดมันได้น้อยกว่าข้อกฎหมายหลายอีหลีนี่ อันนี้มันก็ยากอยู่เนาะครับ อันนี้มันก็ยากอยู่ มันเป็นอิหยังที่เว้ายากเนาะครับ มันเป็นอิหยังที่เว้ายาก มันเป็นรายละเอียดที่ว่าเล็กน้อยลงไปกว่านั้นอีก เกินกว่าเราสิฮู้ได้นะครับ ว่า เพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดงานอยู่ตรงนั้น เราบ่ได้เฮ็ดงานอยู่จุดนั้น พอเราสิบอกได้เนาะครับเนาะ พอเราสิบอกได้ จากแบบว่าหลายๆ หม่องที่เขาเจ้าเว้าให้ฟังเนาะ เทิงคนเก่าเว้าให้ฟัง แล้วก็ผมก็ได้ถามทางคนที่รู้จักผมเนาะ ถามไป เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ภาคใต้ ถามว่าได้ค่าแรงเท่าใด อิหยังประมาณนี้นะครับ อยู่ภาคใต้นะครับ อยู่ภาคใต้ บ่ว่าอยู่ภาคใต้ภาคใดเนาะ ค่าแรงห่าลางหม่องนะครับ ห่าลางหม่อง ผมสิเว้าให้ฟัง ห่าลางหม่อง ห่าลางหม่องสิได้อยู่มื้อละ 150 เช็คก็มีนะครับ มื้อละ 150 เช็คก็มี อันนั้นผมก็ถือว่าน้อยกว่าตามกฎหมายกำหนดนะครับ น้อยกว่าตามกฎหมายกำหนด ห่าลางหม่องนี่ก็ได้จากชั่วโมงละ 29 เช็คนะครับ จากชั่วโมงละ 29 เชกเนาะ ห่าลางหม่องนี่เหลือชั่วโมงละ 20 เชกก็มีนะครับ หายไป 9 เชกซื่อๆ นี่ หายไป 9 เชก 9 เชกคิดเป็นเงินไทยนะครับ 9 เชกคิดเป็นเงินไทย ตกชั่วโมงละ 90 บาทนะครับ 8 ชั่วโมง 90 บาท หายไป 8 ชั่วโมง เป็นเงินบ่แม่นน้อยเด้ครับ เป็นเงินบ่แม่นน้อยเด้ คิดเป็นเงินบ้านเขาอาจสิว่าแค่ว่า 9 เชก 9 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าไปคิดเป็นเงินบ้านเฮา มันหลายเลยครับ มันหลาย อันนี้ผมให้เลย เอา ผมให้เลยประมาณ ผมคิดว่าน่าสิประมาณ 60 เปอร์เซ็นต์เลยล่ะ 60 เปอร์เซ็นต์เลย อันนี้คือความจริงนะครับ อันนี้คือความจริง 60 เปอร์เซ็นต์นี่ <coughs> 60 เปอร์เซ็นต์นี่หมายความว่าจั่งใด ตามความคิดของผม 60 เปอร์เซ็นต์ก็คือว่า มันหลายกว่าครึ่งแหม มันหลายกว่าครึ่ง ตามกฎหมายนี่ เขากำหนดให้ส่ำนี้ กฎหมายให้กำหนดให้ส่ำนี้ แต่ว่าอาจสิให้แค่ 40 เปอร์เซ็นต์เนาะ ทั่วประเทศ ให้คนไทยแค่ 40 เปอร์เซ็นต์ทั่วประเทศ แต่ว่าอีก 60 เปอร์เซ็นต์ให้น้อยกว่านะครับ ให้น้อยกว่าตามกฎหมายที่กำหนดนะครับ อันนี้ก็คือ มันก็คือเขาว่าล่ะครับ มาทำงานประเทศอิสราเอลนี่ แล้วแต่ดวงนะครับ แล้วแต่ดวงว่าสิไปตกหม่องใดจั่งซี้นะครับเนาะ สิไปตกหม่องใด บาดทีนี้สิ่งที่ผมรู้บาดนี้ เกี่ยวกับค่าแรงแล้ว สิ่งที่ผมรู้ก็คือว่า ผมสิเว้าให้ฟัง ผมสิเว้าจั่งซี้ อันนี้คือความคิดของผมผู้เดียวเนาะ ผู้เดียวเลยนะครับ ผู้เดียวเลย ตามความคิดของผมเนาะ คนหลายคนหลายอันนี้อาจสิมองว่าภาคเหนือเป็นภาคที่เงินดีที่สุดแล้ว ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ผมสิบอกว่า อย่าสะเข้าใจผิดนะครับ อย่าสะเข้าใจผิด มันมีห่าลางหม่องก็มีนะครับ ห่าลางหม่องได้ถูกกว่าภาคใต้ก็มี ห่าลางหม่องได้ถูกกว่าภาคกลางก็มีนะครับเนาะ มันมีหลายอย่าง มันมีหลายอย่างครับผม อย่าสะมองแค่ว่าภาคเหนือได้ค่าแรงหลายกว่าภาคอื่นนะครับ อย่าสะมองซั้น หลายหม่อง หลายที่ทำงานก็ได้น้อยคือกันนะครับ ก็มีคือกันนะครับ ก็มีคือกัน แต่ว่าเอาง่ายๆ หม่องผมอยู่เนี่ย เอา ผมยกตัวอย่างแค่หม่องผมอยู่เนาะ ผมสิบ่ได้เว้าไปถึงหม่องอื่น ที่ทำงานอื่น อันนี้คือหม่องผมอยู่ ผมเว้าของผมเนาะ ของผมนี่ ผมสมมุติไว้ ผมสมมุติให้ฟัง ผมสมมุติให้ฟัง ผมได้ค่าแรงตามกฎหมายกำหนดเนาะ ผมได้ตามกฎหมายกำหนด ผมได้ 29 ฟังดีๆ นะครับ ผมได้ 29 สมมุติว่าผมได้ค่าแรงตามกฎหมายกำหนดเนาะ ผมได้ 29 เช็ค ตามกฎหมายกำหนดนะครับ ผมได้ 29 เช็คต่อชั่วโมง ตามกฎหมายกำหนด แล้วบัดทีนี้ ฝั่งภาคใต้ ผมอยู่ภาคเหนือเนาะ ผมได้ 29 1 ชั่วโมงนะครับ 1 ชั่วโมง ฝั่งภาคใต้ได้ 20 เช็คต่อชั่วโมงนะ ผมได้ลื่นเขาเจ้า 9 เช็คนะครับ 9 เชเกล ผมได้ลื่นเขาเจ้า 9 เชเกล บ่แม่น 9 บาทเงินไทยเด้ 9 เช็คนะครับ <coughs> ต่อชั่วโมงนะครับ ต่อชั่วโมงเนาะ บ่แม่นต่อมื้อเด้ ต่อชั่วโมง บาดทีนี้ผมสิเว้าให้ฟัง ผมได้สอบถามผู้เก่าที่เพิ่นอยู่นี่ ผมได้สอบถามเพิ่นว่า เฮาเฮ็ดงานนี่ เฮาได้ส่ำนี้ตลอดบ่เนาะ ผมก็ถาม เฮาได้ส่ำนี้ตลอดบ่ บ่แม่นจั่งซั้นครับ บ่แม่นจั่งซั้น อยู่ภาคเหนือนี่มันสิมีช่วงหน้าหนาวหน้าฝน หน้าหนาวนี่มาพร้อมหน้าฝน อันนี้ตามผมได้ถามเพิ่นมาเนาะ ผมสอบถามหมู่เก่า หมู่รุ่นอ้ายที่เขาเจ้าอยู่แคมป์อยู่หยังนี่แหละ เขาเจ้าว่าหนาวมาพร้อมฝนนะครับ แต่ว่าทางภาคใต้หนาวก็บ่ค่อยหนาวหลายปานใด ฝนก็บ่ค่อยมี บาดนี้ คือว่าผมสิเว้าให้ฟัง นายจ้างนี่ นายจ้างนี่ เขาคิดไว้แล้ว เขาคิดไว้แล้ว ว่าเป็นหยังเขาคือให้ส่ำนี้นะครับ เขาคิดไว้แล้ว เขาคิดเกินเฮาไปหลายครับ เขาคิดเกินเฮาไปหลายนะครับ เฮาอย่าสิมองแค่ว่าส่ำนี้ ส่ำนี้ เฮาได้ค่าแรงส่ำนี้ เขาได้ค่าแรงส่ำนี้ เขาได้หลายกว่า อย่าสะเพิ่งครับ ผมสิมาสรุปให้ฟังบาดนี้ เป็นหยังเขาคือให้จั่งซี้ นายจ้างนี่ คือว่า 1 ปีนี่ 1 ปีนี่นะครับ 1 ปีนี่ของภาคเหนือนี่นะครับ สิเป็นช่วงทำเงินที่สุดแล้วเนาะครับ คือช่วงนี้แหละนะ ช่วงนี้เป็นต้นไป จากช่วงเดือนที่ผมมานี่ จากช่วงเดือนที่ผมมานี่ โอ้ ก็จำบ่ได้เนาะ เดือนใด น่าจะเดือนสองเดือนกลับไปหั้นนี่แหล้ว ผมก็ไล่เดือนบ่ถูกเนาะ อาจจะเดือนสองเดือนลงไปมาหั้นนี่เนาะ บาดทีนี้ฮอดเดือนนี้แล้วนะครับ สิงหา สิงหา ไล่ไปอีก เขาเจ้าว่าไล่ไปอีก 2 ถึง 3 เดือน 2 ถึง 3 เดือนนี้สิเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว อันนี้คือเบิดช่วงทำเงินแล้วนะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าจั่งใด หมายความว่าภาคเหนือสิมีช่วงทำเงิน 6 เดือนครับ ต่อปีนะครับ ประมาณนะครับ อันนี้ผมก็อยู่บ่ทันได้ครบปีปานใดนะครับ อาจสิเว้าบ่ได้เต็มร้อยนะครับ อาจสิเว้าบ่ได้เต็มร้อย อันนี้คือเว้าคร่าวๆ ให้ฟังครับ คือเว้าคร่าวๆ ให้ฟัง 6 เดือนนี่คือเดือนของการทำเงินนะครับ หมายความว่าจั่งใด คือว่าจั่งซั้น คือว่าแค่ 6 เดือน นับจากช่วงเก็บหมาก เก็บฤดูกาลเก็บเกี่ยวของภาคเหนือไป รายได้สิลดลงครับ ฟังมาฮอดหม้องนี้อาจสิเริ่มงงกัน รายได้มันสิลดลงได้จั่งใด หมู่เจ้าได้ค่าแรงแพงกว่าตุข้อยนะครับ ผมสิเว้าให้ฟังคือว่า ผมได้ 29 ก็จริง ผมได้ 29 ก็จริงนะครับ แต่ว่าช่วงระยะเวลาอีก 6 เดือน นับตั้งแต่เพิ่นบอกว่าจากเดือนตุลาสิเริ่มหนาวนะครับ นั่นหมายความว่าจั่งใด นั่นหมายความว่าอยู่นี่นี่สิเริ่มมีการหยุดงานเกิดขึ้น สิเริ่มมีการหยุดงานเกิดขึ้น ซึ่งนั่นนายจ้างบ่ได้จ่ายเงิน ซึ่งมันฝนตก หิมะตก เขาก็ให้หยุดครับ เขาก็ให้หยุดจากเดือนหนึ่ง จากเดือนหนึ่งเฮาเฮ็ดงานนี่ประมาณ 26 มื้อเนาะ คิดไปตามผมเด้อ ลองคิดไปตามผม ลองคำนวณไปตามผมเด้อ จากเฮ็ดงาน 26 มื้อต่อ 1 เดือนเนาะ ประมาณ 26 มื้อต่อ 1 เดือน เพราะหยุดวันเสาร์เนาะ อยู่นี่ผมหยุดวันเสาร์ ประมาณ 26 มื้อต่อ 1 เดือน แต่ว่าถ้าเป็นช่วงหน้าฝน ฝนกับหนาวมาพร้อมกัน อยู่ทางภาคเหนือเนาะ เพิ่นเว้าให้ฟัง หน้าฝนนี่ เฮาสิหยุดงาน ห่าลางเดือนนี่หยุดงานนี่ 10 กว่ามื้อก็มีนะครับ 10 กว่ามื้อก็มีคือกัน ซึ่งนั่นหมายความว่าจั่งใด ซึ่งนั่นหมายความว่ารายได้เฮาสิจากอยู่ส่ำนี้ มันสิลดลงมาครึ่งต่อครึ่งเลย เข้าใจบ่ครับ รายได้มันสิลดลงมาครึ่งต่อครึ่งเลย เป็นหยังเพิ่นคือกล้าให้ชั่วโมงละ 29 นะครับ เป็นหยังเพิ่นคือให้ได้หลายขนาดนี้ ได้หลายจากภาคอื่น ซึ่งภาคอื่นสมมุติว่าทางภาคผมเนาะ ทางภาคเหนือของผม สมมุติว่าได้เดือนละ 5,000 6,000 ได้เดือนละ 5,000 6,000 ตลอดในช่วงระยะเวลา 6 เดือนจั่งซี้ 5,000 6,000 จั่งซี้ สมมุติเนาะ บัดพอหลังจาก 6 เดือนนั้นไปปุ๊บ ค่าแรงจาก 6,000 ครับ มันสิเหลืออยู่ 3,000 กว่า 4,000 ก็มีเนาะครับ อันนี้ผมถามจากคนที่อยู่เก่านะครับ ผมถามจากคนที่อยู่เก่า สมมุติได้ 6,000 รายได้ก็สิเหลือครึ่งหนึ่ง มันหักกันจั่งซี้เลยครับ เฮาบ่ได้ไปเฮ็ดงาน ฝนตกมื้อนี้ ฝนตก หิมะตก บ่ต้องออกไปเฮ็ดงาน นอน นอนอยู่ห้องนะครับ ซึ่งนั่นค่าแรงเฮาก็หายไปแล้ว ต่างจากภาคใต้บาดนี้ ต่างจากภาคใต้ ภาคใต้นี่ เขาเจ้า ผมได้สอบถามไป หาคนที่ผมรู้จัก ผมก็ถามว่า ภาคใต้นี่มีฝนบ่ มีหิมะบ่ เพิ่นก็ว่าบ่ค่อยมีว่าซั้น ก็เฮ็ดงานตามปกติคือเก่า นั่นหมายความว่าจั่งใด สมมุติว่าเจ้าได้ค่าแรงอยู่ 4,500 5,000 ประมาณเนาะ ประมาณ ผมเว้าประมาณ 4,500 5,000 นะครับ เจ้าก็สิได้ทั้งปีนะครับ เจ้าก็สิได้ทั้งปี แต่ว่าพวกผมนี่ พวกผมได้ 5,000 6,000 ขึ้นอยู่ ต่างจากหมู่เจ้า หมู่เจ้าได้ 4,000 5,000 นะครับ ต่างจากพวกผมอยู่ พวกผมนี่ได้ 5,000 6,000 ก็จริงนะครับ แต่ว่ารายได้ห่าลางเดือนนี่ลดลงมาครึ่งหนึ่งก็มี เหลืออยู่ 3,000 ก็มี เหลืออยู่ 4,000 ก็มีนะครับ อันนี้คือประสบการณ์ที่ผมได้ไปสอบถามเขาเจ้าเนาะ เขาเจ้าเว้าให้ผมฟังนะครับ เขาเจ้าเว้าให้ผมฟังว่ามันเป็นจั่งซี้นะครับ มันเป็นจั่งซี้จั่งซี้ อันนี้คือความคิดของผมผู้เดียวเนาะ สำหรับผู้ใดที่อยากรู้ว่าค่าแรงมันเท่าใดเท่าใดอีหลี บ่มีไผตอบได้ครับ นอกจากเจ้าสิมาพ้อหน้างานของเจ้าเองนะครับ แล้วก็สำหรับผู้ใดที่กำลังสิตัดสินใจมาทำงานภาคการเกษตรอยู่ประเทศอิสราเอลนะครับ ผมก็บอกได้เลยว่ามันก็ดีกว่าประเทศไทยอยู่นะครับ มันก็ดีกว่าประเทศไทยอยู่ ผมเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย ผมก็บ่ได้ส่ำนี้นะครับ อันนี้จากอันนี้เลย จากประสบการณ์ของผมเลยนะ ผมเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยนี่ 5 ปี 6 ปีนี่ บ่ส่ำผมมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศอิสราเอลแค่บ่กี่เดือนนะครับ อันนี้ผมเว้าเลย ทั้งมันก็อยู่นำคนเก็บนำ คนสิประหยัดได้นำนะครับ มันบ่แม่นว่าขึ้นอยู่กับเงินเดือนนะครับ มันบ่แม่นว่าขึ้นอยู่กับเงินเดือนอย่างเดียว บางคนเงินเดือน 8,000 9,000 ก็มีนะครับ 8,000 9,000 แต่ว่า 8,000 9,000 นี่ แต่ว่าได้ส่งกลับมาบ้านจั่งซี้ ส่งกลับมาบ้านน้อยกว่าผมอีกก็มีนะครับ เพราะว่าใช้หลายเกินโตไปแหน่อิหยังจั่งซี้นะครับ ได้หลายกว่าผมก็จริงอยู่ แต่ว่าได้ส่งน้อยกว่าผมก็มีนะครับ บางคนอาจสิได้น้อยกว่าผม ได้ส่งหลายกว่าผมก็มี เพราะว่าเขาประหยัดได้ เขาประหยัดเป็นนะครับ เขาพอใช้ส่ำนี้ เขาโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งค่าแรงในประเทศอิสราเอลนี่ ผมกล้าเว้าได้เลยว่าบ่มีผู้ใดที่สิสามารถตอบได้นะครับ สิไปถามยูทูบเบอร์ที่ว่าเฮ็ดคลิปมีประสบการณ์หลายกว่าผมก็ได้ เขาบ่สามารถตอบให้เจ้าได้ 100 เปอร์เซ็นต์ดอกนะครับ แม้แต่กรมแรงงานก็บ่สามารถตอบได้ 100 เปอร์เซ็นต์ ว่าหม้องนี้ได้ค่าแรงเท่าใด หม้องนี้ได้ค่าแรงเท่าใดนะครับ มันบ่มีผู้ใดสามารถตอบได้ดอก ขนาดว่าอยู่แคมป์ข้างกันนี่ ค่าแรงยังบ่ส่ำกันเลยนะครับเนาะ เอาง่ายๆ ส่ำนี้ก็พอ มันมีรายละเอียดยิบย่อยหลายอย่างนะครับ รายละเอียดยิบย่อยหลายอย่าง สำหรับคนที่สมัครมานี่ก็เป็นกำลังใจให้ครับ เป็นกำลังใจให้สู้งานต่อไปครับ สู้งานต่อไป อดทนเอาจักนิดนึงนะครับ อดทนเอาจักนิดจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปดอกนะครับ ปรับตัวให้มันได้นะครับ ปรับตัวให้มันได้ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ สำหรับคนที่เดินทางมา หรือว่าคนที่เฮ็ดงานอยู่ประเทศอิสราเอลอยู่แล้วนะครับเนาะ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ <coughs> เว้าหลายยายห่างนะครับ เว้าหลายยายห่าง สำหรับผู้ใดที่แบบว่ามีความคิดเห็นแบบว่าต่างจากผมจั่งซี้เนาะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ เว้ากันได้นะครับเนาะ บ่าวสงกรานต์ยินดีรับฟังนะครับ ยินดีรับฟัง ยินดีอ่านคอมเมนต์ ยินดีอ่านหยังเนาะ คอมเมนต์เข้ามาเว้ากันได้นะครับเนาะ ว่าค่าแรงหมู่เจ้าเป็นจั่งใดจั่งใดเนาะ คอมเมนต์เข้ามาเว้ากับบ่าวสงกรานต์ได้ครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับ